ເຮລໂລທຸກຄົນ ກາບສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີຈ້າພີ່ນ້ອງເນາະ. ມື້ນີ້ມາພົບກັບຊ່ອງກິນທ່ຽວໄປກັບน้องจอยเด้อจ้า. ມື້ນີ້ມື້ລວມຕົວກັนทุกคน ມື້ນີ້ໄດ້ປານະ ຊິມາເຮັດພັນປາກິນ. ເອື້ອຍ ມັນຄືມີແຕ່ຂີ້ຝຸ່ນ ມາຍື່ນມາໃຫ້ເຮົາ. ມື້ນີ້ຊິເຮັດພັນປາກິນ. ອັນນີ້ຜັກລ້າງແລ້ວທຸກຄົນ. ແລ້ວກະຊິມີ ອັນນີ້ຊິມາເຮັດນ້ำจิ้มແຈ່ວຫວານ. ແລ້ວກະອັນນີ້ປາທີ່ວ່າເຮົາຊື້ມາເນາະທຸກຄົນ ໂຕໃຫຍ່ໆ ສອງໂຕນະ ໂຕສ່ຳກັນນີ້ແຫຼະ 2 ໂລ 4 ເນາະ.
ແບັດເຕັມຢູ່ບໍ່?
ໂຕໃຫຍ່ແຮງ. ອັນນີ້ເຮົາໃຫ້ເພິ່ນໃສ່ຂີ້ມາແລ້ວທຸກຄົນ. ມື້ນີ້ດຽວເຮົາຊິເຜົາປາທຸກຄົນ ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ຍັງຊອກຫາຫົວໄຊໄຄຢູ່. ປານີ້ກະເປັນປາທີ່ແບບວ່າເຮົາຊື້ມາແຕ່ສະຫວັນນັ້ນແຫຼະທຸກຄົນ ໂຕລະໂລປາຍເນາະ. ບໍ່ແນ່ໃຈວ່າຢູ່ຝັ່ງໄທກິໂລລະເທົ່າໃດທຸກຄົນ. ນີ້ ແຕ່ເຮົາຍັງບໍ່ທັນເຮັດກິນເນາະ ອັນໄປແຊ່ເຢັນໄວ້ກ່ອນ ເພາະວ່າມາເດິກ. ເຊຟເຮັດແຈ່ວ ແຈ່ວຫຍັງພີ່ອ້າຍ?
ແຈ່ວຖົ່ວຕັດ.
ແຈ່ວຖົ່ວຕັດ ຢູ່ລາວ ຢູ່ລາວເຮົາກໍເອີ້ນຖົ່ວຕັດບໍ?
ແມ່ນ ແຕ່ເຮົາບໍ່ໄດ້ຖົ່ວຕັດມາ ໄດ້ແຕ່ຖົ່ວບົກ
<laughs>
ຖົ່ວຂົ້ວ.
ກະທຽມທຸກຄົນ ແລ້ວກໍໃສ່ໝາກພິກສຸກ ໝາກພິກດິບແດງ ພິກສຸກແດງເນາະ.
ກັບຊີຟູດ ຂ້ອຍຊິໄປຊື້ເຂົ້າປຸ້ນນະ.
ຢູ່ໃນບ້ານນ້ອຍນີ້ມີບໍ່?
ຊື້ນຳບ້ານນ້ອຍ.
ເດັກນ້ອຍເຂົາໄປໃສລະ?
ບໍ່ໄດ້ໂທຫາອ້າຍໄລເນາະ ເຂົາເດັກນ້ອຍເມືອແລ້ວໂທ.
ບໍ່ຕ້ອງເອົາເຜັດເນາະ.
ເຜັດຊິຫຼາຍເຕີບ.
ເອີ ເອົາໃສ່ເບິດໂລດພີ່ອ້າຍເຮົາວ່າ.
ໃສ່ເບິດເລີຍເນາະ.
ເຮົາຊິກິນຫຼາຍຄົນ. ໄຟກະເຮືອງແລ້ວທຸກຄົນ. ດຽວເຮົາຊິຖ້າສາວລິນເພິ່ນລ້າງປາເນາະ. ລ້າງປາແລ້ວດຽວເຮົາຊິມາຍັດ. ສາວລິນ ໄດ້ລະບໍ່?
ແລ້ວແລ້ວ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ.
ຄົບທີມສາມສາວ.
ທຸກຄົນ
ໂຕໃຫຍ່ເນາະ ວ່າແມ່ນແຝດທຸກຄົນ ສ່ຳໆກັນເລີຍ. ມື້ນີ້ດຽວເຮົາຊິເຮັດເຜົາ ເຜົາຄ້າຍໆຄືຮ້ານເພິ່ນເຮັດຫັ້ນແຫຼະ ແຕ່ບໍ່ຮູ້ວ່າມັນຊິງາມຄືຮ້ານເພິ່ນເຮັດບໍ່. ມາ ຈັກຊີຟູດ ຈັກແຈ່ວຫວານ ທາງນີ້.
ລວມກັນບໍ່?
ກິນໄດ້ເບິດນະທາງນີ້ນະ.
ລ້າງກ່ອນນະ.
ແມ່ນບໍ່?
เอามาพันกับปุ่นกับซีฟู้ด
หัวหอยน่ะเนาะต้มใหม่ๆนะหวานๆคือว่า
อยากเนาะ
เดี๋ยวเป็นยัง
มาใส่น้ำจิ้มแล้ว
เออจะเอิ้นเอาแม่จะยินจะจอยนะ
เฮ็ดจังได๋ล่ะพี่น้องบาดนี้ แต่ว่าก็ให้อันแม่ค้าเพิ่นนั่นเอาขี้ออกให้เลยแหละ เออเพิ่นเอาออกไปบ่ปาดท้องเนาะเอาออกแนวใด
มันออกทางเหนือมัน
แม่นบ่ ปลาก็คือว่ายังแข็งอยู่ทุกคน
ว่ายังเป็นแข็ง
บ่ น้อยหนึ่ง น้อยหนึ่ง เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
มืดซะเหลือเกิน
บอกว่าเบิ่งเลย
อึ๊บอึ๊บ
ใช่เหมือนกับใส่น้ำพริกยังแซ่บ
ใส่ปลาคนไหน
<laughs> มื้อหน้าก็ใส่น้ำดิบบ่
เออ ก็มีแซ่บแต่ปลาถั่วแซ่บไปหมดเลย
คน ทำไมมัน
ตอนนี้ซาจอยเพิ่นก็กำลังทำการสิ ปีกเนาะ เพิ่นกำลังยัด
ปิ้งปลา
เข้าไปในตัวปลา
โอ้ทุกคนมันคือหยัด มันแข็งเนาะมันนั่นละลายยังบ่ดีปานใด โอ้ยพอสำนี้แหละ พี่อายืนมีดให้เฮาเนี่ย
มันต้องม้วนถกก่อน
หมอนทบๆไปเลยยัดเข้า
นบแล้วบาทหนึ่ง
ถก
อืออันนี้
กลางมันน่ะน้อย
มันแข็งเนาะ แป๊บหนึ่งเด้อทุกคนเลือกสิหยัดลงวาง
ครั้งแรกเนาะทุกคน
สลินหรือว่าสิไปล้างแบบเมือกน้ำแข็งออกในท้อง
ยังมีอยู่บ่
ให้มันเริ่มละลายแล้ว ฮะ
โอ้มันน้ำหน่อยลงมาคืนนี่นะ
อู้เฮาบ่ทันได้เอาลงมา มิด เออคาซิด โอ้อยู่เทิงรถ เดี๋ยวอัน เอากระแจรถนำไอโอมาสักก่อน เดี๋ยวสิเอาอัน ลงมาในรถ
บ่เห็นแน่นอนชึบ
<laughs> เออลองหยัดซอยดูสลิน
ฮะ
อ่ะจับดูหยัดดู
ใหญ่ปวดบ่
บ่ได้อยู่ขอแต่ว่าหยัดเขาได้นะ
สจอยอันม้วนยัดบ่ได้จักเทื่อสลินไปซอย
<laughs>
ปากละหน่อยเด้
แต่ว่าหยัดเขาแต่ในปากนี่บ่
สวยกันพี่น้อง
เออเฉพาะมันจะบ่ออก น้ำแข็งไปอุดตัน
เออ อ่ะยัด ฮึบ
เอ้ยว่าแนวนี้เหรอเนาะ
เออยัดลงเลยให้มันหอมในท้อง
โอ้
อะไรกัน
เห็นอะไรเห็น จังหน่อยนี่ปุ๊เขาไปน้ำอีกนี่
โอ้ระวังเด้อระวัง กลางมันบาดมือพอละ
เออ
ยัดอีก บ่ได้สลินมาซอยแล้วบ่ได้กินแท้ๆพี่น้องเอ้ย
ถั่วเลย
ใครอยู่ดอกผู้ยัดก็มักยัดอยู่
โย มีบ่
อ๋อ เดี๋ยวพี่
อยู่ไสเอ่ย
เห็นบ่ ลงเกลือ
ผงเกลือเป็นผงแม่นบ่
ที่เราลงไปกินหมดแล้วนะ ที่เจ้านั่นแหละ
เกลือมัน
เออลองสับมา
เออคือแข็งมัน
ฮุบโพฮุบโพโลดพี่จันเพิ่นมา
ตำแจ่ว
กลิ่นหอมออกมาเลย หอมกระเทียมกับพริก
อันนี้ก็กำลังอบเกลือ
เราเห็นแต่จุ่มเราเห็นเกมนี้เนาะแต่สำหรับคนที่เห็นเป็นคือเราเพราะว่าเราเคยเห็นกัน เรียกอยู่ไทย
มาดูสลิน
ยกให้ง่ายเนาะ เป็นแทนพี่จันแล้วเราเห็นแสบเลยพี่น้อง แต่ยิ่งบอกให้เราเปิดห้างขายกับเขาอยู่เราก็ยังบอกพอ
พอบ่ประมาณนี้พอเนาะ
ของพ่อเพชรด้วยลูกค้าของพ่อ
บ่พอเพชร
ทำกินได้บ่ทำขายเจ๊งเพราะว่าโยก
ทำขายจริง
เออ คือไปสองตัวหรือบ่หรือสิอย่างที่ละตัว
ขึ้นช่องแล้ว
สองเลย
โอ้
ฮะ เออ
ตำเจียวขายไม่เห็นเขาขายตลาดเลยเจียวไปเด็กไม่ได้ขายไม่ได้ขายเลยเดียว
โอ้แสบมือสลิน
เบิ่งได้บ่ ลอยอีกแล้ว
ลอย
ลอยแน่
ป้าพี่น้องแสบมือจิ๋วจิ๋ว
แป๊บนึง
เอ้ยเฮาหาเจ้าอันตักน้ำมา
นั่งอยู่นี่บ่
เออ มาอีกแป๊บนึง
เฮ็ดหยัง ฮะ
อยาก
พักกัน
ข้าวก็มากินนะ
ตอนนี้สาวหญิงเพิ่นกำลังแบบ
เราต้องปิ้นปลาแบบนี้ได้ร้อยบัดนี้
มันสิปิ้งได้ทีละโตบ่จักปานนี้ค่ะวะปิ้งทีละโตก่อนไปได้
บ่
สิได้อยู่บ่สองโต
เขาลวกจับให้เงินเนี่ยถอยที่ถอยปลาลงมา
สิถอยปลา
อืม
ปิ้งทั้งหัวก่อนเนาะ
อืม อืม
โอ้โอ้โอ้สาวหญิง สุกก่อนอีกตัวนี้มาทางนี้อีกหน่อยหนึ่งเด้อ
ทุกตัวไหนตัวนี้
มันอยาก เออ
อ้าว
ว้าทุกคน เตาแต่ง เตาแต่งก็สิประมาณนี้ ตอนนี้ให้สาวหญิงสาวหญิงเพิ่นเฮ็ดหยัง
เฮ็ดเจ้
แจ่วของเพิ่นนี่เพิ่นบ่ใส่อันอิหยังก็
บ่ใส่พริก
บ่ใส่พริก
แม่นกิน
เพิ่นบ่กินเผ็ดเนาะ
อันนี้ก็เออเจียวหวานอันนี้เนาะ
อันนี้ก็จะเป็นเจียวหวานที่กัน
สบายดีพี่จัน
สบายดีพี่น้อง
มื้อนี้พี่จันเพิ่นสิเฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ด ซีฟู้ดซีใจทุกคน
เฮ็ดแจ่วสองแบบ
โอ้โห มาเบิ่งปลาเฮาเลย จะได้กินไหมเนาะ ตัวนี้ตัวใหญ่แฮงเลยเนาะ
แม่นอ้วนนั่นตัวนี้
อือ ทุกคน
ไทยเฮามันได้
บรรยากาศมื้อนี้ก็แบบลมๆ
น้อยเอ้ยเด้อค่ะกินจ้ามาแล้วลูก
เฮายังบ่ทันปีนเด้อทุกคน แต่ว่าเฮาสิส่องเบิ่งทางลุ่มแบบนี้เนี่ย นี่ทุกคนส่องเบิ่งแบบนี้ สาวหญิง ลองปีนเบิ่งดู รู้สึกว่ามันอยากอันนี้เลยได้ เริ่มจากไม้ค้างหนึ่งแล้ว เดี๋ยวใส่
ช่วยกันปิ้ง
จับมือเดินเลย
อึบ อึบ โอ้โห สวยงาม โอ้ย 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 ค่อยๆ ค่อยๆ เจ้าอีพ่อได้สะเนาะ พ่อนะ ลงไปอีพ่อมากิน ไปแล้ว เออ เดี๋ยวแบ่งให้พ่อ ป้าทุกคน เป็นตาหนาแซ่บ สาวลาวก็เฮ็ดกินเก่งเด้อ เดี๋ยวเฮานั่ง มีหน้าที่นั่งเฝ้าปิ้งปลาทุกคน เดี๋ยวมันสิไหม้ ก็คือมีพี่ๆ FC เพิ่นว่า เพิ่นถามกันเข้ามาว่า ให้หนูจอยนี่หาสาวลาวให้แหน่เนาะ อยากได้สาวลาวเนาะไปเป็นแฟน ทุกคน ก็คือว่าถ้าเฮาบ่ว่ามักฮักอัน ເອີ້ນວ່າຈັ່ງໃດແຫຼະ ມັກຮັກໃຜເນາະ ເຮົາກໍຕ້ອງແບບໄປເຮືອນເພິ່ນ ອັນນີ້ຄືກັນ ຖ້າວ່າຜູ້ໃດທີ່ວ່າຢາກມີແຟນເປັນສາວລາວກໍລອງເປີດໃຈມາທ່ຽວຝັ່ງລາວເບິ່ງເດີທຸກຄົນ <laughs> ລອງມາສຶກສາດູໃຈ ມາເບິ່ງເອົາເອງເນາະ.
ເພື່ອມີຢູ່ພັນກີບ
ເບິ່ງປີ້ງປາທຸກຄົນ. ດຽວຕອນນີ້ກຳລັງ ດຽວຊິໃຫ້ພີ່ອ້າຍເພິ່ນໄປຊື້ເຂົ້າປຸ້ນ.
ເບິ່ງກີບກັນດຽວ ເຫຼືອແຕ່ພັນກີບພັນດຽວນີ້.
ເອົ້າ
ໄປຊິ
ທຸກຄົນ ດຽວຕອນນີ້ສາວຍິງເພິ່ນກຳລັງແບບຊີມ ພີ່ຈັນແກະກະທຽມໃສ່ນ້ຳຈິ້ມຊີຟູດ ມາຊິແກະຊ່ວຍ.
ຄືເປັນຮ້ອນໆວະ?
ຮ້ອນບໍ່? ຈັ່ງຊີ້ມັນຕ້ອງອາບນ້ຳ.
ລືມໃສ່ອັນນັ້ນເອື້ອຍ ລືມໃສ່ເກືອ. ກໍເພາະເອົາຂຶ້ນມາໄດ້ກັນ ມັນເປັນແນວນີ້.
ອອກມາແລ້ວບໍ່? ໝູບໍ່ໄດ້ເກືອໄດ້ ໝູຍັງທັນເກືອ ຂ້ອຍຢູ່ບ້ານບໍ່ໄດ້ອອກເລີຍ.
ພໍແລ້ວເນາະ.
ດຽວ ພໍເນາະ. ເອົາ ກຳລັງມາຊອຍພີ່ນ້ອງ ກຳລັງມາຊອຍວ່າແລ້ວແລ້ວ ກັດເບິ່ງ. ອຸ້ຍ
ໃຫ້ເອື້ອຍກັດເບິ່ງອີກບໍ່?
ເອົາມາ ຊິຕຳໃຫ້ນີ້. ຢາກຊອຍຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ຄັນແບບຊິນັ່ງກິນຖ້າໃຫ້ເອື້ອຍເຮັດໃຫ້ກິນ ມັນກໍຄືຊິໂພດເນາະ. ເຫັນວ່າເອື້ອຍເຮັດແຊບກໍແຊບ ກໍຢາກຊອຍ.
ບໍ່ກິນເປັນນະບໍ? ໄອ້ກອນ
ຄັນມີແວ່ນຕາມາໃສ່ພີ່ນ້ອງ ໃສ່ແວ່ນຕາຕຳ ຫຼືໝວກກັນນັອກກໍໄດ້.
ຊ່ອຍກັນພີ່ນ້ອງ ພີ່ຈັນກັບອັນນ້ອງຈອຍ.
ອັນນີ້ໃສ່ເມື່ອກີ້ນີ້ອີ່ຫຍັງເກາະ? ເມື່ອກີ້ນີ້ເກືອ ແລ້ວກະຜົງນົວ ແລ້ວກະໃສ່ນ້ຳຕານ.
ປົນກັນບໍ່ ນ້ຳຕານ?
ໃຄແຕ່ວ່າມັກກິນຫວານຄືກັນພີ່ນ້ອງ ເຮັດແຕ່ງກິນກະໃສ່ນ້ຳຕານ. ອັນນີ້ນ້ຳຈິ້ມຊີຟູດເດີທຸກຄົນ ອັນນ້ຳຈິ້ມຖົ່ວຕັດນະ ພີ່ອ້າຍເຮັດສອງເຊຟ.
ເຊຟປະທານຫົວ
ເບິ່ງເປັນສາມເຊຟແລ້ວກໍເບິ່ງ
ສາມຫຼືສີ່.
ບາງຄົນເພິ່ນກໍຊິມັກແບບປັ່ນເອົາເນາະທຸກຄົນ ເຮົາບໍ່ໄດ້ປັ່ນ ບໍ່ແມ່ນບໍ່ມັກເດ້ ບໍ່ມີເຄື່ອງປັ່ນ.
ມີຢູ່
ມີຢູ່
ເຫັນວ່າກໍໄດ້ ມີຢູ່ເດີ ຂີ້ຄ້ານເຈາະອອກມາ.
ແຕ່ວ່າຕຳອັນນີ້ແຫຼະ
ມັນບໍ່ຫຼາຍ.
ແຕ່ວ່າຕຳອັນນີ້ແຫຼະທຸກຄົນ ແບບ
ຖ້າຫຼາຍໃສ່ເຄື່ອງປັ່ນເນາະ.
ແບບພໍແບບມັນຫຍາບໆ ມັນຊິມີແບບໃຫ້ເຮົາຫຍ້ຳກະທົງກະທຽມອີ່ຫຍັງ.
ແມ່ນແຫຼະ.
จะได้กินอยู่บ่ได้เนาะ อันปลาเผานี่ เอาเกลือใส่หลายๆ แล้วมันก็เอาลงตำก็ได้แล้วนะนี่นะ
ບໍ່ ເອົາເກືອອົບອີກ ອົບໃສ່ອີກເນາະ.
ລົງຕຳໄປເລີຍ.
ເພາະວ່າເຮົາໂຂະເກືອໃສ່ຫຼາຍ ວ່າຈະກິນກະດູກມັນເດີ.
ຍາຍ ເຈົ້າກໍຊ່ອຍແດ່ ມັນອອກ.
ຈ້າ ພີ່ນ້ອງ ຕ້ອງຕຳມາແບບ ໂອ້ຍ
ໂອ້ຍ ຫິວເຂົ້າເດ້ ກໍໄດ້ວ່າ
<laughs> ເສືອຍິງຫິວເຂົ້າ.
ຕັ້ງກ່ອນເດີ.
ເອົາກິນໄດ້ຢູ່ງ່າຍນະບໍ່
ກິນ
ກິນອີ່ມກໍອີ່ມແລ້ວເດ້.
ກິນອີ່ມກໍບໍ່
ເປັນໃດເອື້ອຍ?
ເອີ ພໍແລ້ວເນາະ.
ພໍບໍ່? ນ້ຳຕົ້ມສຸກເດີທຸກຄົນ.
ຫຼາຍໂພດເອົາໄປຈັກ
ຊີຟູດຊີໃຈ. ຊີຟູດນີ້ເຮົາໃສ່ແຕ່ນ້ຳປາບໍ? ບາງຄົນມັກນົວກໍຄືຊິໃສ່ປາແດກໄປນຳພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າ
ໄມ່ໃຊ່ອັນນັ້ນມີດເດ້.
ລະວັງມືເດີ ມັນຢາກເຂົ້າ. ເຄີຍໄດ໋ພີ່ນ້ອງ ເວລາປາດໝາກນາວແລ້ວມັນຈີດໃສ່ມືເລີຍນະ ທັງເຈັບທັງແສບ. ໂອ້ຍ ສຽວມືນຳເຈົ້າເດ້.
ຂຽງເພິ່ນກໍແມ່ນສາກກະເບືອ.
<laughs> ຂຽງກໍແມ່ນສາກກະເບືອພີ່ນ້ອງ.
ນ້ຳຫຼາຍເນາະ.
ຜູ້ໃດມັກງ່າຍກໍຄືຊິໃສ່ ຄືຊິຊື້ເອົາສຳເລັດຮູບເນາະ ແຕ່ວ່າເຮົາຕ້ອງຕຳເອງ ຊິໄດ້ແບບມັກແບບໃດກໍປຸງເອົານະພີ່ນ້ອງ.
ມັກ
ປາພີ່ນ້ອງ ປາ. ຕອນນີ້ເອົາລົງແລ້ວທຸກຄົນ ເພາະວ່າຢ້ານບໍ່ສຸກ <laughs> ກໍເລີຍປິ່ນລົງ.
เพิ่นสิลงหน้าเอา
มามาทุกคน
ปลาเผาเด้อ
ปลาเผาเผาปลา
โอ้ก็เลยออกกันเลย
เด้อทุกคนกินนำกันแซ่บ
ปลา
มามาพี่น้อง
มีจักแจ่วอันนี้พี่น้อง แจ่วหวานแจ่วซีฟู้ดอันนี้แจ่วหวานหวานที่แบบหวานบ่มีอัน
บ่มีเผ็ดเลย
บ่มีเผ็ดผสมเลย
เดี๋ยวบ่ได้ด้วยซ้
เดี๋ยวไปแดกยังมีอยู่เลยเนาะ
อยู่ตู้
มาเลยทุกคนมาเลย
ส่วน
พันพัน
มีเห็นอะไรอยู่
เนาะประเภทตัว
ผักเสริมอันนี้เพิ่นน่ะซื้อนะ5,000 กีบ
เป็นได้แซ่บด้วย
ครับ
ที่มือลุงจะได้นะ
แจ่วเนี่ย
พี่จันเออ
มือป้าอันที่
ที่มือป้าเออที่มือป้าที่มือลุง
เดี๋ยวถั่ว
จิ้มส่ง
เดี๋ยวที่พูดเดี๋ยวถั่ว
กินก่อนเนาะพี่น้อง
มันบ่ได้หวานบ่ได้แดง
ต้องซีมให้หมดเด้อ
คำคำคำ
เมนูนี่นะ
เด้อ
เมนูนี่นะบ่เหมาะกับผู้บ่าวผู้สาวคบกันใหม่ เพราะว่ามันได้อาปากกว้าง
บ่กล้าเลยเนาะ
เด้อแซ่บๆเนาะ
ป้าทุกคน
เคยใหม่กับห้อย
เริ่มได้กินเทื่อเราพี่น้องว่าต้องกินหลายๆคนแซ่บก็เดี๋ยวใส่เลยคนจะกินไป
วิธีกิน พันปลาหรือว่าเมียง
ใช่แล้วป่า
ใส่เลยปลา
สามัคคี
สำหรับคนที่เด้อ ไปยิงในกินกับข้าวนำบ่
ใช่จริงนะหิวข้าว
เออ แล้วกินข้าวปุ้นบ่ได้
ไว้ฟังเบิ่งเด้อว่าจะเอาข้าวปลาไปบ่คำนี้นะมาลุ้น
มาลุ้นกันมาลุ้นกัน
สามแจ่วสหาย
นะเขาลูกไก่แก้วก็
ว้าคำนี่พี่น้อง พี่จันใส่น้ำจิ้มซีฟู้ด
เจ้าเนี่ยเจ้า
มันอีกมันอันนี้เนาะ
พี่น้องพี่น้องพี่น้อง
กับพี่จันนะคะคือแล้ว
ทุกคน
คำหน่อยน้ำบริแสบนะ
มาก
เดี๋ยว
ของคำง่ายๆเต็ม
ขอโตวกินก่อนเด้อพี่น้อง